ครับ ทุกท่านที่ติดตาม YouTube Channel boonserm chaiwong มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้จะซ่อมเจ้าตัว Multimeter Fluke นะครับ 77ผมไปเดินตลาดของเก่าแล้วได้มา ทดลองแล้วเนี่ยมันก็เปิดติดนะครับ สามารถที่จะวัดได้ที่พบภายในก็คือ ผมไม่ได้แก้ไขเลยนะครับ ก็คือที่พบภายในคือฟิวส์มันสองตัวนี้มันขาด มันเป็นฟิวส์ วัดกระแสกับฟิวส์ วัดโอห์มวัดโวลต์นะครับ มันขาด ทีนี้ สิ่งที่มัน ไม่ดีก็คือจอ LCD ฟิล์มมันชำรุดนะครับ เดี๋ยว สิ่งที่ผมจะทำในคลิปนี้ก็คือผมจะทำการเปลี่ยนฟิล์มเจ้าจอ LCD ตัวนี้นะครับ มาทดลองเบื้องต้นลองวัดไฟดูก่อน ว่า มันยังใช้ได้ดีอยู่ไหม วน DC นะครับ แล้วอีกอันนึงซ็อกเก็ตพวกนี้ผมยังไม่ทำการล้างนะ มันอาจจะ ไม่ค่อยเสถียรนัก นี่ผมป้อนไฟเข้ามาที่ 13.8 โวลต์นะครับ ไฟก็วัดได้ที่ 13.6 เอามิเตอร์ตัวอื่นก็จะวัดได้เท่านี้นะครับ 13.6 โวลต์ เห็นว่าฟิล์มหน้าจอน่าจะรวมด้วยแล้วก็ฟิล์ม เดี๋ยวผมจะทดลองอาจจะต้องทำการแก้ไขเรื่องของ หน้าจอแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ คือสภาพภายนอกเนี่ยเคสมันก็ชำรุดนะฮะ แต่ว่าเห็นว่าวงจรมันยังใช้ได้อยู่ ก็จะซ่อมเอาไว้ สำรองใช้นะครับ นี่คือสภาพภายใน เดิมทีฐานที่ <coughs> อยู่กับตัวนี้ก็อะไรนะ มันเป็นสนิมหมดแล้วนะครับ นี่เป็นฐานใหม่ นี่ก็คือสภาพภายในฟิวส์มันขาด2ตัวนะครับ ผมก็ทำการเชื่อมโยง
อะไรอ่ะกินอะไรอ่ะ อะไร กินอะไรอะไรงานอะไร ส่งครู โอ้ยดีๆโน้ยแข็งแรง
สภาพบอร์ดภายในก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่ได้
นี่รู้เนี่ย
ชำรุดอะไรมาก
รู้ไหมแม่เหล็กในตู้เย็นเนี่ย สิงโตอะไรนะ ตู้เย็น ลีโอลีโอ โยใส่ตู้เย็น ตู้เย็น
ทำการถอดน็อต4ตัวนะครับ บอร์ดดู โดยรวมแล้วเนี่ยก็ดูว่ายัง ดูดีอยู่นะครับเดี๋ยวก็จะทำการล้าง
เมียน้อยเมียน้อย เมียหนึ่งทับหนึ่ง
น็อต5ตัว
ไม่แปลกนะเขาอยากหยุดกัน
คือ กรอบพลาสติกมันค่อนข้างที่จะ กรอบนะครับเนื่องจากว่าอายุใช้งานมันเยอะ ผมจะลองหาดูว่ามันยังมีกรอบ เคสขายอยู่ไหมถ้ามีก็ผมก็จะซื้อมาเปลี่ยนไว้ใช้เอง เพราะว่าผมใช้เจ้าฟลุกแล้วค่อนข้างมั่นใจเรื่องของการวัดค่าอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างน่าเชื่อถือ ก็คือน่าเชื่อถือนั่นแหละ นะฮะเห็นแล้ววงจรด้านในยังดูดีอยู่ ล้างทำความสะอาดสักนิดนึงก็จะเรียกว่าแจ่มนะครับถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวจะมาถอดจอ ไม่เคยถอดด้วยถอดยังไงก็ไม่รู้ น่าจะต้องงัดขึ้นนะครับ แตก โอ้โห โอ้โห นั่น ปัญหาคือตอนที่ ใส่เข้าไปมันจะอยู่ไหม ขั้นตอนการ ทำความสะอาดฟิล์มก็อาจจะใช้เวลาเยอะนิดนึงนะครับเพราะงานเป็น ค่อนข้างประณีตแล้วก็ เดี๋ยวผมจะพักวิดีโอไว้นะครับเดี๋ยวหลังจากที่ทำการเปลี่ยนฟิล์มเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาดูอีกรอบทีนึง หลังจากที่ทำการ เปลี่ยนฟิล์มนะครับเจ้า มัลติมิเตอร์ FLUKE นะครับ จากสภาพของฟิล์มตัวเลข ที่ก่อนที่จะซ่อมกับหลังซ่อมก็จะเห็นว่าสภาพต่างกันนะครับเมื่อซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยความ ชัดเจนของ ตัวอักษร แล้วก็ ความใสของจอนั้น ก็ ใสขึ้นนะครับ วัดความแม่นยำของ โอห์ม ถือว่าแม่นยำใช้ได้นะครับ ลองเลือกวัดโวลต์ อันนี้เป็นมิลลิโวลต์โวลต์ DC บางมุมอาจจะมองเห็นตัวเลขตรงนี้ขาดเลือนนะครับเนื่องจากว่า ความเสื่อมของจอนะแต่ว่าก็ ไม่ได้มีปัญหากับการใช้งานสำหรับผม ไปวัด AC โวลต์ AC ก็โอเคนะครับชัดเจนดี ความแม่นยำก็ค่อนข้างแม่นยำนะครับ เนื่องจากว่าตัว กรอบพลาสติกเหล่านี้มัน กรอบนะฮะก็ตอนที่แกะมามันก็จะแตกร้าวนะครับก็ ถ้ามีโอกาสก็จะหากรอบใหม่มาใส่ โอเคนะครับสวัสดีโชคดีทุกท่านครับ